ผู้ที่แสวงหาธรรมะ ย่อมมีลักษณะคือ เป็นผู้ที่น้อมเข้าหาธรรม เป็นผู้ที่เอาหัวใจฟังธรรม นี่คืออุปนิสัยของผู้น้อมเข้าหาธรรม เอาหัวใจฟังธรรม ธรรมะที่แสดงมาแต่ละครั้งไม่ได้เน้นแค่เพียงว่าจะจำแล้วก็จะไปคิด การจำการคิดมันเป็นการปรุงแต่ง มันเป็นวัฏฏะ มันเป็นทุกข์ ผู้ที่น้อมเข้าหาธรรม จะใช้หัวใจเกาะอยู่กับกระแสธรรม หมายความว่า น้อมฟังเสียง น้อมซึมซับเข้าไปในเนื้อเสียง ซึมซับเข้าไปในความหมายที่มีในเนื้อเสียง ซึมเข้าไปด้วยจิต จิตเราเป็นเนื้อธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ที่ไม่มีรูปร่าง ไม่มีอาการ มันสามารถซึมซับความรู้ได้ด้วยการซึม ซึมเป็นเนื้อเดียวกันกับธรรมนั้น พวกเราผู้น้อมเข้าหาธรรม จะต้องซึมซับ ซึมเข้าไปในเนื้อธรรม ตัวนี้สำคัญ เมื่อพวกเราน้อมซึมซับที่เนื้อธรรมเนี่ย จิตมันจะเกาะอยู่กับเสียงธรรมตลอดเวลา มันจะเกาะอยู่กับเสียงธรรมะตลอดเวลา พวกเราจำไว้นะ มันจะตั้งมั่นอยู่กับเสียงธรรมอยู่ตลอดเวลา มันจะวิตกวิจารอยู่กับเสียงธรรมนั้น ยินดีพอใจในเสียงธรรมนั้น แล้วซึมซับถึงความไม่ได้เป็นอะไรแล้วในธรรมนั้น เพราะธรรมะล้วนแสดงแต่อนัตตาอยู่ตลอด นั่นแหละธรรมะ ไม่ใช่แสดงให้มีตัวตน คำว่าแสดงธรรมให้มีตัวตนคือแสดงธรรมออกไปเพื่อหวังให้เขาจำในความหมายนั้น จำในความรู้นั้น ไม่ใช่ ธรรมะไม่ได้มีเรื่องราว ธรรมะไม่ได้มีความหมาย ธรรมะไม่ได้มีตัวตนใดๆ แต่ธรรมะมันเป็นเรื่องของการที่ซึมซับเข้าไปสู่เนื้อความว่างเปล่า อันเป็นเนื้อธรรมธาตุ แล้วเห็นทุกสรรพสิ่ง เป็นเนื้อความว่างเปล่า เป็นเนื้อธรรมชาติ นี่คือธรรมะ ไม่ได้ฟังเพื่อจำ เพื่อรู้มากรู้เยอะ แต่ฟังเพื่อจะได้ซึมซับ ผู้ที่ยังซึมซับไม่เป็น ย่อมไม่สามารถหยั่งถึงเนื้อธรรมนี้ได้ ต้องซึมซับด้วยหัวใจ ต้องซึมซับด้วยความน้อมเข้าไปเพื่อจะกลับคืนสู่ความไม่ได้เป็นอะไร เรียกได้ว่ามีสุญญตาธาตุเป็นวิหารธรรม เรียกว่ามีความไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นเครื่องอยู่ หมายความว่า กลับบ้าน กลับคืนสู่ความไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้ปรารถนาว่าจะได้เป็นอะไร แต่ต้องการกลับคืนสู่ความไม่ได้เป็นอะไร เหมือนกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ เหนือความว่างเปล่าอันบริสุทธิ์ เหนือความไม่ได้เป็นอะไรแล้ว ไม่ได้หวังเพื่อจะเป็นอะไร ผู้ที่ยังหวังว่าจะเป็นอะไร คือผู้ที่ไม่รู้ ผู้ที่รู้ท่านไม่ต้องเป็นอะไร ทุกขณะจิตมีแต่ความไม่ได้เป็นอะไร เต็มเปี่ยมอยู่ภายใน เนื้อความไม่ได้เป็นอะไรนี้มันไม่มีความหมาย มันไม่ต้องการความหมาย มันไม่ต้องการเรื่องราว มันคืออนัตตาธรรม มันคือธรรมธาตุ มันคือความบริสุทธิ์ที่ไม่เจือไปด้วยการปรุงแต่งใดๆ ถ้าพวกเรายังคงอาศัยการปรุงแต่งอยู่ พวกเราก็เป็นผู้ที่ยังคงติดอยู่ ยึดอยู่ หลงอยู่ ยังคงทุกข์อยู่ ผู้ที่ไม่เป็นอะไรแล้ว ท่านไม่ยึด ท่านไม่หลงสิ่งใด ท่านไม่ได้เป็นอะไร มันไม่ต้องมีรูปร่าง มันไม่ต้องมีลักษณะ มันไม่มีออกนอก มันไม่มีไปซ้ายหรือไปขวา และมันก็ไม่ได้อยู่ข้างใน แต่มันคือความไม่ได้เป็นอะไรที่กลืนไปกับทุกสรรพสิ่ง เสียงธรรมะที่แสดงนี้ไม่ได้แสดงเพื่อให้จำหรือให้ยึด เพราะแม้แต่เสียงธรรมะนี้มันก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง อาศัยเสียงนี้มาบอกพวกเราว่านี่ไม่ใช่เสียง อาศัยเสียงนี้มาบอกพวกเราว่า จงอย่าให้ค่าว่าสิ่งนี้คือเสียง มันเป็นเสียงขึ้นมาก็เพราะพวกเราให้ค่าว่ามันเป็นเสียง อย่าสำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นอะไรเลย ธรรมะไม่ใช่เรื่องเป็นอะไร แต่ธรรมะคือความที่คลายคืนจากความมีความเป็นทั้งหลายออกไปให้หมด เห็นทุกสรรพสิ่งเขาเป็นของเขาอยู่อย่างนั้น เราคือความไม่ได้เป็นอะไร ผู้ที่ยังแสวงหาความมีความเป็นอะไรอยู่ ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ยังคงโง่เขลาอยู่อย่างนั้น เขาไม่เห็นเลยว่าธาตุบริสุทธิ์คืออะไร ธาตุบริสุทธิ์มันไม่เจือไปด้วยธาตุปรุงแต่งเลยแม้แต่เสี้ยวธุลี เป็นธาตุที่เดียวๆ เป็นธาตุที่ไม่เจือไปด้วยอาการ ไม่มีความคิดนึกอารมณ์ความจำอาการรู้ คือมันไม่มีนาม มันไม่มีรูป ความที่เสียงนี้มันไม่มีนามไม่มีรูป นั่นหมายความว่านี่ไม่ใช่เสียง มนุษย์ชอบให้ค่าทุกสิ่งว่าเป็นนู่นนี่นั่น แม้แต่ให้ค่านามว่าเป็นนาม ให้ค่าสิ่งนี้เรียกว่าเสียง ด้วยความที่ชอบคิดให้ค่า ให้ค่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เช่นนี้ สำคัญว่ามีตัวตนบ้าง สำคัญว่าเป็นของของเราบ้าง สำคัญว่ามีเขามีเรา มีถูกมีผิด มีจริงมีปลอม มีได้มามีเสียไป สำคัญว่ามี สำคัญว่าไม่มี นี่คือภวะและวิภวะ ผู้ไม่รู้ย่อมหลงอยู่กับธรรมะแบบนี้ ส่วนผู้ที่รู้แจ้ง ท่านไม่ติดไม่หลงในธรรมเหล่านี้ ธรรมเหล่านี้มันจะเป็นธรรมได้ยังไง มันเป็นแค่เพียงมายาต่างหาก ธรรมแท้คือความรู้ ความรู้ว่าธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาอยู่แบบนั้น เสียงนี้มันไม่ได้มีตัวตน นั่นแหละธรรมะ ร่างกายนี้ก็ไม่ได้มีตัวตน นั่นแหละธรรมะ แม้แต่ที่รู้อยู่นี้ก็ไม่ได้มีตัวตน นั่นแหละธรรมะ ธรรมะคือความจริง จริงที่มันไม่ต้องการชื่อนามสกุล จริงตรงที่มันแสดงความไม่มีตัวตนอยู่ ความรู้ที่ดวงจิตทั้งหลายต้องการเรียนรู้ เป็นความรู้ที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดๆ ความรู้ที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งใดๆเลย ไม่ต้องอาศัยการดิ้นรน ไม่ต้องอาศัยความพยายาม เพียงแต่หยุดแล้วก็ดูทุกสรรพสิ่ง เห็นว่าทุกสรรพสิ่งเขาไม่ได้เป็นอะไร เพียงแค่หยุดแล้วก็ดูธรรมชาติทั้งหลาย พวกเราเห็นธรรมชาติไหม เห็นธรรมชาติที่เขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้น ธรรมชาติที่ไม่ได้เกิดจากการที่พวกเราไปให้ค่าว่าเขาเป็นธรรมชาติ แต่มันเป็นธรรมชาติเพราะไม่มีใครไปให้ค่าว่าเขาเป็นธรรมชาติ เขาเป็นของเขาอยู่แบบนั้น ธรรมชาติข้างใน เขาก็เป็นของเขาอยู่แบบนั้นเช่นกัน คือเขาไม่ต้องการการให้ค่าสำคัญมั่นหมายหรือถือครอง ในความเป็นไปได้ของทุกสรรพสิ่ง มันมีความเป็นไปได้อยู่ทุกขณะ มันเป็นไปได้ทุกอย่าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราเลือกในความเป็นไปได้นั้น ความเป็นตัวตนแห่งความเป็นไปได้นั้นจึงเกิดขึ้นมา พวกเราสร้างตัวตนขึ้นมา แค่เพียงเสี้ยวธุลีแห่งหนึ่งขณะจิต ที่เราเลือก นั่นแหละเราได้สร้างวัฏฏะเรียบร้อยแล้ว จำไว้